สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เจี๊ยบก้าวไกลไม่ทน บุกบัลลังก์นายกรัฐมนตรี ถามปมสกัดม็อบ หลังเจอปิดไมค์กลางสภา อมรัตน์ สสก้าวไกล บุกบัลลังก์นายกรัฐมนตรี ถามปมสกัดคนเดินทางร่วมม็อบ หลังเจอปิดไมค์กลางสภา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังจากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวขอบคุณที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร หลังมีมติเห็นชอบ ร่างพรบงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวาระสาม ก่อนที่นายสุชาติตันเจริญ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ทำหน้าที่ประธานการประชุม จะสั่งปิดการประชุม นางอมรัตน์ โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้ลุกขึ้นขอหารือเร่งด่วนทันที ถึงสถานการณ์ของการชุมนุม โดยระบุว่าขออนุญาตครึ่งนาที ดิฉันในฐานะผู้แทนราษฎร ขณะนี้มีเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องหารือกับท่านนายกรัฐมนตรี ตอนนี้มวลชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด และถูกตรวจบัตรประชาชน แต่ยังพูดไม่ทันจบ นายสุชาติได้ตัดบททันที เนื่องจากไม่ได้อยู่ในระเบียบวาระ มิเช่นนั้นจะถูกประท้วง จึงไม่อนุญาตและกดปิดไมค์และสั่งปิดการประชุมในทันทีเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที อย่างไรก็ตาม หลังปิดประชุม นางอมรัตน์ยังกล่าวผ่านไมค์ต่อว่า ไม่แฟร์ จากนั้นนางอมรัตน์ได้บุกขึ้นบัลลังก์นายกรัฐมนตรี เพื่อเข้าสอบถามพลเอกประยุทธ์ กรณีมีการสกัดประชาชนที่มาร่วมชุมนุมในวันที่ สิบเก้า กันยายน ก่อนจะโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าได้ถามคุณประยุทธ์ไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าสกัดกั้นตั้งด่านตรวจไม่ให้คนต่างจังหวัดเดินทางมาชุมนุมแบบนี้ มันเป็นแฟร์เกมหรือไม่ ท่านประธานปิดไมค์จึงไปถามต่อหลังบัลลังก์คุณประยุทธ์ตอบว่าจะดูให้ แฮชแท็ก อย่างน้อยคุณต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ประชุมสภาหลังสอบถามคุณประยุทธ์ที่หลังบัลลังก์ประธานสภาว่ารู้เรื่องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านสกัดมวลชนทั่วประเทศตามคลิปหลักฐาน เช่น มวลชนที่เช่ารถตู้จากอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน ทำแบบนี้มันแฟร์เกมหรือไม่ หลังคุณประยุทธ์ตอบว่าจะดูให้ แล้วก็รีบเดินหนีไป แฮชแท็กประชุมสภา แฮชแท็กธรรมศาสตร์และการชุมนุม ได้พูดกับคุณประยุทธ์ว่าท่านทราบไหมว่าขณะนี้มวลชนจากต่างจังหวัดทั่วประเทศที่จะมายังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถูกตั้งด่านสกัดกั้นมีภาพมีคลิปเช่นรถตู้ที่เช่ากันมาจากอำเภอแม่ทาลำพูนถูกตรวจบัตรและไม่ให้เดินทางต่อทำแบบนี้เพื่อจะได้มาพูดภายหลังว่าคนมาร่วมม็อบมีน้อยใช่ไหมแบบนี้จะเป็นการต่อสู้ที่ฟรีและแฟร์หรือไม่ ที่บัลลังก์หลังประธานปิดประชุมผ่านงบประมาณวาระสองและสามเจ้าหน้าที่ทั่วประเทศสกัดกั้นการเดินทางของมวลชนมาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เช่นคลิปสกัดกั้นรถตู้ที่ชาวบ้านอำเภอแม่ทาลำพูนทำแบบนี้มันเป็นการต่อสู้ที่ฟรีและแฟร์หรือไม่คุณประยุทธ์ตอบด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวแววตาไม่เป็นมิตรว่าผมจะไปดูให้แล้วก็เดินหนีไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ